นะฮะเดี๋ยวนะ อ๋อถ้าไปเล่นช่องทางนั้นและคลิปยอดวิวจะน้อยใช่ไหม คลิปวิวน้อย ครับ วันนี้เสียงไม่แตกเพราะใช้ไมค์ราคา295 บาทนี่ไง นะครับ ไอ้ไมค์ราคา 5,000 เนี่ย FC อุตส่าห์ส่งมาให้จากอังกฤษนะครับเนี่ย 5,000 นะครับเนี่ย ดูใครว่าของดีมันจะนั่น มันไม่แน่นอนเลยเนี่ย295นะครับ ก็ ลองดูนะ โอ้จะชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ น้องไนท์อะไรนะเดี๋ยวนะ น้องไนท์ น้องไนท์รอดไหม น้องไนท์ไหนเขาไม่รู้ เออใช่ผมไม่เหมาะสมกับของแพงนะ <laughs> เออ ไม่เหมาะกับของแพงจริงๆครับ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันมะรืนถ้าไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์นะฮะมาเนี่ยนะครับ ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยครับช่วงเย็นๆก็ต้องหลัง 4:30 เลิกภารกิจแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยอ๋อน้องไนท์เชื่อมจิตใช่ไหมครับคืออย่างนี้ครับผมมองว่า เด็กเนี่ยเขาโดนการสั่งสอนมาจากพ่อแม่ นะครับ แล้วก็มาอุปโลกกันมีในนงในหน้านะครับ คนก็จะช่วยกันแล้วก็ไปเชื่องมงาย นะครับ ผม ไม่อยากให้ไปเชื่อนะครับ คือผมเนี่ยจะเป็นคนจะเชื่อถืออะไรเนี่ยผมต้องดูก่อนนะครับถ้านั่งขัดสมาธิแล้วก็นั่งแล้วก็ผมดูว่าตัวลอยจากพื้นได้อย่างเงี้ยค่อยเชื่อมัน นะครับค่อยเชื่อ หรือเขาไม่รู้จักผมเลยเนี่ยผมไปนั่งแล้วเนี่ย เขาจะมาเชื่อมจิต รู้เลยว่าผมเนี่ย อดีตผมเป็นยังไง อนาคตผมจะเป็นยังไง นะครับ ถ้าไม่รู้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ผมเล่าไปแล้วเดี๋ยวแม่ก็รู้มันต้องโทษพ่อแม่ครับผมไม่โทษเด็กครับเด็กยังเล็กอยู่นะครับ เด็กยังเล็กอยู่นะครับ อย่าไปโทษเด็กเลยครับสงสารเด็กครับเด็กก็ไม่รู้เรื่องแล้วครับมาเนี่ยยังเด็กพ่อแม่มากกว่าครับ และเด็กมันก็จะก้าวร้าวนะครับผมมองว่าไม่ได้เชื่อมจิตแล้วครับจะออกก้าวร้าวด้วยนะครับมานะครับ ทางราชการไปสอบ มันเห็นมีอุปโลกกันมาเรื่อยแล้วครับมาเนี่ยนะครับอุปโลกกันไปเรื่อยนะครับ ไม่ใช่มีประเทศเรานะครับ ต่างประเทศก็มีนะครับอุปโลกกันไปนะครับ เด็กก็คือเด็กครับอย่าไปโทษน้องไนท์เลยนะครับต้องโทษพ่อแม่เขามากกว่านะครับ พ่อแม่ไม่ได้อยากดังนะครับผมว่าอยากได้สตังค์มากกว่านะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องอยากได้สตังค์มากกว่านะครับ มันอยู่ที่เด็กอีกนะครับอย่างน้องใบบุญอะไรก็อยู่ที่พ่อแม่สอนนะครับ อยู่ที่พ่อแม่แนะนำนะครับ มันอยู่ที่เราสอนครับ อยู่ที่พ่อแม่สอนครับ อย่างไปเจอกิ้งกืออะไรอย่างเงี้ย เอากิ้งกืออย่างเงี้ย เราเห็นเนี่ย กับพ่อแม่เอาตีนเหยียบเลยเด็กมันก็จะทำตามอย่างครับมันก็จะเอาตีนเหยียบมั่งนะครับ ผมเจอกิ้งกือหน้าบ้านเนี่ยผมก็จะเขี่ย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 ไปนะ ครับ ไอ้ทอไหมนี่ยังจะเอาเท้าเหยียบเลยบอกอย่าไปทำมันลูก มันไม่มีทางสู้เรา เราเอาเท้าเขี่ยไป เขาก็ทำตามครับ นะครับเขาทำตามนะฮะ คือติดนิสัยมาจากพรานป่าไง พรานป่าเนี่ยเขาไม่ให้ไปทำ ไส้เดือนกิ้งกือนะครับไอ้กิ้งกือเนี่ยเขาไม่ไปทำนะครับบาปมันไม่มีทางสู้เราครับ เขี่ยเขี่ยเข้าไปทางอื่นนะ ตะขาบก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นอันตรายกับเรานะครับตะขาบก็ ท่านจะสะเดาะเคราะห์ก็เอา นะครับ ท่านต้องมองอย่างนี้นะครับยิ่งเด็กอายุต่ำกว่า12อย่างเงี้ยนะครับกฎหมายยัง ทำอะไร ยังถือว่าไม่มีความผิดเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเด็กอายุต่ำกว่า12เนี่ยก็ เราต้องเมตตาเด็กนะครับเด็กยัง ไม่มีวุฒิภาวะนะครับต้องโทษพ่อโทษแม่นะครับถ้าจะเอาโทษเข้าคุกเนี่ยนะครับ ก็ต้องเอาพ่อแม่นะฮะมา เปลี่ยนไมค์ใช่ไหมมาไอ้นี้มันเครื่องเก่านะเดี๋ยวนะถ้าก่อนจบไลฟ์ลองเปลี่ยนไมค์แป๊บหนึ่งได้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไมค์แป๊บนะเดี๋ยวนะ ไม่รู้มันจะเข้าได้เปล่าไม่รู้นะ ว่ามันจะ ใช้ได้เปล่าได้เดี๋ยวทดสอบใหม่เดี๋ยวมัน สายันแสดงเกินเวลานะ ล่อเข้าไปตั้งชั่วโมงครึ่งกว่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะครับผมจะลองเปลี่ยนใหม่ดู นะครับ เดี๋ยวนะครับ ว่ามันจะดี จะเป็นที่เครื่องหรือที่ไมค์ไหม เดี๋ยวนะครับ ผมเปลี่ยนไมค์แล้วเป็นไงครับเสียงเป็นไงครับ เสียงเป็นไงครับตอนนี้เปลี่ยนไมค์ราคาแพงแล้วเนี่ย นะฮะ เป็นไงครับ ไม่แตกเสียงไม่แตก 5,000 กับ295อันไหนดีกว่ากันครับ เบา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 โอ้โห ไม่ดังมากเบา เบาลง เบาลงโอ้ยตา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 ย สู้ไอ้295ไม่ได้มั้ง นะฮะเดี๋ยวนะ เปิด295นะ ดียังครับ มาใช้295แล้ว เป็นไงครับ295อ๋อ295ดีกว่า <laughs> ครับขอบคุณมากครับ นี่ยังขนาดยังไม่ได้เอาขึ้นอกเสื้อเลยนะครับดังลั่นเลยนะ ครับ ครับก็เสียงใช้ได้นะครับต่อไปก็จะได้ใช้อันนี้มันพกง่ายดีไงมันพกง่ายดีนะครับไมค์อันนี้พกง่ายดีนะครับ และใช้เครื่องเก่าก็ได้นะครับเครื่องใหม่ก็ได้นะฮะ แว่นยังไม่ได้ไปตัดเลยครับมันมีแว่นเก่าๆมาใช้มันพังไปก่อนนะฮะมา แต่ ครับ เดี๋ยวรอให้เขาปรับครม.ก่อนดิเราค่อยมาคิดจะตั้งกองพล WY หรือกองพลม้าพยัคฆ์นะฮะ กองพล ทมิฬอะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคือถ้าพูดไปมันไร้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวรอปรับครม.ก่อนนะครับ ปรับครม.แล้วก็ค่อยดูว่า มันจะได้เรื่องไหมนะฮะ ครับพยายามจะไลฟ์ทุกวันนะฮะมา ไอ้ โอ๊ก VIP ไม่เจอเลยนะครับไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ไปต่างประเทศมั่งไปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้มั่งไม่เจอกันหลายเดือนแล้วนะครับ มา กับโอ๊ก VIP เขามาเปิดให้ช่อง YouTube ให้ผมเนี่ยฮะ มาแล้วเขาก็ไปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้อยู่เรื่อยนะครับ เปิดนะเมื่อกี้เปิดนะไมค์ตัวแพงเนี่ยเปิดครับเปิดทั้งคู่เลยนะครับ มา มันก็จะลืมโน่นลืมนี่อยู่เรื่อย คงไม่ติดสาวแล้วมั้งโอ๊กอ่ะถ้าจะหมดเงินแล้วครับมาเนี่ยนะฮะ นะครับ ตัวแพงเสียงเบาใช่ไหมฮะ คือร้องเพลงแล้วติดเหลืองเลยครับมาเนี่ยพอร้องเพลงอะไรก็ติดเหลืองเลยนะฮะอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ไปที่สวนองุ่นนะครับ มีภารกิจที่จะต้องทำ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องคดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช่หมดเงินเดี๋ยวมันก็มาหาผมเองแล้วครับไอ้โอ๊ค <laughs> ครับ คือผู้ติดตามเยอะเนี่ยมันก็ไม่ดีเท่ากับคนมาดูยอดดูในการไลฟ์แต่ละครั้งเยอะนะครับ และผมก็อบอุ่นผมไม่ได้ไปซีเรียสว่าคนเข้ามาดูไลฟ์สดผมเท่าไหร่นะครับผมจะ มีเข้ามาดูสัก10 คน100 คนเนี่ยผมก็พอใจแล้ว ผมได้พูดคุยกับท่านไงท่านก็ถามมาอะไรมานะครับ ผมเองก็ เสียใจจริงๆครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย มันทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างนี้นะครับ ใครจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ในส่วนตัวผมมองว่ามันเป็น เรื่องของบุญวาสนาในอดีตชาติและชาตินี้แล้วก็ผลงานด้วยนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับมาเนี่ยไม่อยากให้น้องนุ่งทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะครับอยากให้ กลับมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่มาทำงานเพื่อชาวบ้านกันนะครับ อะไร ใครทำผิดอะไรก็อยู่ที่พยานหลักฐานนะครับรอให้ศาลท่านตัดสินนะครับ